ครับ
ไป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 
เออเออ
เจอกันครับเจอกันครับ
เออแต่เด็กก็มีกับไว้อยู่พอประมาณเหมือนกัน
ใช่ ช่วงนี้เจอกันบ่อยครับก็เดี๋ยวเพราะว่าก็ต้องมีเหมือนเดี๋ยวจะไปแจมกันที่ fan meeting กลัฟด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบเป็นช่วงที่ได้เจอกันบ่อยแล้วก็เพิ่งผ่านวันเกิดกลัฟมาก็ไป
อ่า
hang out กันที่ร้านพี่ก๊อฟมาครับ
อ่า
อันนี้เพื่อนชวนหรือไปฟรีหรือต้องจ่ายตังค์
<laughs> คือว่าผมมาซ้อมดนตรีกับกลัฟอยู่แล้วแล้วก็เป็นวันเกิดกลัฟพอดีสงสารกลัฟมากเลยวันเกิดจากซ้อมดนตรีตั้งแต่บ่ายถึงกลางคืนคือกลัฟตั้งใจกับมากๆเลยครับก็ แต่ว่าพอเราซ้อมดนตรีเสร็จก็โอเคไปร้านหมูกระทะพี่ก๊อฟกันอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนเพื่อนๆสวนกุหลาบกันมาเยอะแยะเลย
ความสนิทสนมตอนนี้เป็นไงฮะมันอยู่ทุกมันกลมเกลียวมันกลมกลืนกันมากเลยก็ระหว่างไบร์ทกับเนี่ย
ใช่คือ ด้วยความที่เรารู้จักกันแต่เด็กมากๆผมรู้จักกันตั้งแต่ม.1 อะครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ผมรุ่นเดียวกันตั้งแต่ม.1 แล้วก็เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันคือเราเตะบอลด้วยกันโตมาด้วยกันผมออกไปเรียนเตรียมม.ปลายก็ยังเจอกันตลอดอะไรเงี้ยแล้วยิ่งพอมันเข้ามาอยู่ในวงการเดียวกันเรามีเรื่องคุยคล้ายๆกันเรามีประสบการณ์คล้ายๆกันมันก็ทำให้เราเหมือนแบบกลับมาคุยกันเยอะขึ้นสนิทขึ้นนะครับ
เวลาเจอกันกับกรรมนี่เมาเรื่องวัยเด็กบ้างไหมครับไป
ตัวแต่เนี่ยก็อย่างล่าสุดที่ไป กับวันเกิดกับก่อนเพื่อนคือ feel ดีมากเลยเหมือนเราได้นั่งคุยเรื่องเด็กเริ่มรู้สึกว่าก็อายุไม่น้อยกันแล้วเนาะอะไรเงี้ยใช่ใช่แต่ feel ดี
สะเทือนใจพวกพี่นะลูก
จะมีทำอะไรร่วมกันกว่านี้อีกไหม
ครับ
เพลงไหมทำเพลง
จะมีทำอะไรร่วมกันกว่านี้ไหม
ตอนนี้ยังแต่ก็มีคุยกับกัฟเหมือนกันแบบเดี๋ยวนี้แบบผมรู้สึกเดี๋ยวนี้กัฟแบบเท่เดี๋ยวนี้เขาแบบแรปเก่งขึ้นอะไรขึ้นก็แบบ ทำเพลงกันไหมวะอะไรเงี้ยมีคุยกันอยู่ใช่ครับอาจจะ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากให้เกิดครับยินดีครับ
จะเร็วๆนี้ไหมคะแฟนๆรอแล้วเนี่ย
ผมตอนนี้ไม่ไหวไม่ได้นอนเลยครับ ปีหน้าถ้าเป็นไปได้ครับจะพยายามครับ
ทำอะไรคะไม่ได้
ช่วงนี้ลุยงานเยอะใช่ไหม
ช่วงนี้งานเยอะมากเลยคือผมกำลังจะมี fan meeting ของตัวเองด้วยครับวันที่ 23 24 นี้ครับที่ศูนย์สิริกิติ์ก็
ใช่
ซ้อมงานกราฟด้วยซ้อมงานตัวเองด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็ทำเพลงอยู่ด้วยเดี๋ยวเดือนนี้น่าจะมีเพลงที่จะปล่อยเดือนนี้ด้วยก็ แน่นแน่นมากๆครับ
อย่างล็อก
งั้นช่วงปลายปีอะอย่างช่วงเข้าดาวก็มีคิวไปคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ใช่อันนั้นก็ต้องซ้อมใช่คือเนี่ยซ้อมคอนเสิร์ตกราฟซ้อมคอนเสิร์ตตัวเองแล้วก็ซ้อมคอนเสิร์ตเขาดาวที่ญี่ปุ่นแล้วเล่น2รอบแล้วโชว์ไม่เหมือนกันด้วยก็คือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการร้องรำทำเพลงครับผม ครับ
เป็นช่วงปีใหม่ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้พักผ่อนเลยเป็นช่วงการ
อย่าง
ใช่
ทำงานหนักมาก
คือผมเนี่ยผมเล่นคอนเสิร์ตผมเล่น fan meet ตัวเอง23 24 25 26 27ก็คือซ้อมดนตรีต่อเลย28บินเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่แล้ว27วันเกิดตัวเองก็คล้ายๆกับครับก็ซ้อมดนตรีทั้งวันเหมือนกันใช่ปีนี้
ตาราง
โอ
ว่างไหม้
พยายามอยู่ครับแต่ว่าเหมือนช่วงนี้มันเขาเรียกว่าอะไรตอนแรกเราก็มีเวลาพักนะแต่เหมือนงาน มันแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาแล้วทุกๆงานมันก็เป็นงานที่เราอยากทำอะไรเงี้ยมันก็เลยโอเคไม่พักก็ได้
มันก็เป็นคนที่สนุกกับการทำงานด้วย
สนุกครับสนุกครับสนุกมากๆเลยครับแล้วก็จริงๆคิดว่าช่วงมกราเนี่ยก็เว้นเวลาพักไว้เยอะเหมือนกันแต่ก็ เดี๋ยวดูกันครับว่าได้พักหรือเปล่า
จะได้พักหรือเปล่า
ใช่ใช่
แต่ว่าก็ทำงานหนักมาตลอดเราคงสุขภาพเราได้นะ
เนี่ยเดี๋ยวเดือน2เดี๋ยวไปตรวจอีกทีนึงเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกัน ครับ
แต่กระแสไว้กับเบลก็มาเหมือนกันนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับหนังสนุกใช่ไหมชอบไหมครับ
ใช่ก็กระแสไบร์ทเบลมาเยอะมาก
ขอบคุณครับอ๋อเหรอดีครับยินดีครับ
เป็นไงเราเหมือนมันเคมีเราก็ได้กับเบลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าด้วยความที่ผมแบบผมเป็นคนอยู่กับ อยู่กับผู้หญิงเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมีความเป็น อยู่กับคนที่โตกว่าได้เลยมันก็เลยดูสนิทกันเร็วไม่ได้รู้สึกว่ามีกำแพงทางอายุอะไรก็คุยกันได้สนิทกันคุยกันได้ทุกเรื่องครับ
ซึ่งแฟนๆก็ได้จิ้นกันเพราะว่ามันมีคลิปบางหนึ่งที่แบบ ไบร์ทแบบโอบเอวเบลล่านิดนึงอะไรเงี้ยแฟนๆก็จิ้นกัน
อ๋อเหรอ ผมต้องไงดี
เป็นจังหวะยังไงจำได้ไหม
ตอนนั้น
<laughs> ครับครับ
เป็นจังหวะยังไงคะตอนที่แบบ
อ๋อ ตอนไหนเนี่ย ผมมีรูปด้วย
insert มี insert มีหลักฐานนะ
มีหลักฐานว่ะ
จำไม่ได้เหมือนกันครับ ขอโทษครับ
ใช่อาจจะแบบประคองหรือเปล่าคะหรือยังไง
ไม่ปกติแต่ผมแบบเวลานี้ผมจะเราไม่ได้จับเราจะแบบ อย่างนี้ใช่ใช่แบบประคองไว้ครับผม
ถือว่าทำทานให้กับชาวจิ้นเขาจิ้นกันเลย
ทำทานไม่ทำทาน
เดี๋ยวว่า
ให้แฟนๆได้ชื่น
เออเขา
จิ้นกัน
ชื่นชม
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับก็เดี๋ยว ถ้า ไม่รู้มีภาค2หรือเปล่าไงติดตามกัน
อ่า แต่ว่าด้วยอย่างเคมีของเราจะปกติละเคมีคู่จิ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
ซีรีส์วายจะมาว่าหญิงหญิงของเราก็ได้เหมือนกัน
โอ้ดีครับก็จริงๆได้หมดเลยครับจริงๆก็เดี๋ยวได้เรื่อยๆเลยครับ <laughs> เดี๋ยวปีหน้า
เอาจริง จริงๆก่อนหน้านี้มีความกังวลไหมว่าเราอาจจะแบบเหมือนจะซีรีส์ผู้หญิงผู้ชายไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ ครับ ผมไม่เลยครับคือผมด้วยความที่ผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ้ยขอโทษครับ ด้วยความที่เหมือนผมไม่ได้เริ่มมาจากเล่น ไม่รู้ที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นนักแสดงคนหนึ่งแล้วผมก็เล่นมาหลายเรื่องมากๆแล้วเหมือนพอเราคู่กันก็เป็นบทบาทหนึ่งที่ผมได้รับสารวัตรก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมได้รับมันก็เหมือนเป็นอีก character อีกสีหนึ่งในชีวิตการแสดงผมหลังจากนั้นมาผมก็เล่นของผมมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบบ
จะได้หรือไม่ได้
เป็นปัญหาหรือเป็นกำแพงอะไรในการทำงานใช่ครับ
แต่ผลงานของเราแทบทุกเรื่องทุกอย่างที่ออกมาแทบจะ success ตลอดเวลาเลยความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ครับ ดีใจครับก็ยังเรียกร้องจากตัวเองมากกว่านี้อยู่ครับก็พยายามจะพัฒนาตัวขึ้นเรื่อยๆครับยังอยากที่จะ สนุกกับการแสดงอยากจะพัฒนาผลงานให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เราจะเก่งทุกด้านเกิน
ครับ
เราจะเก่งไปแทบทุกด้านแล้วนะไบรท์ไม่ใช่ทั้งแฟชั่นดนตรีการแสดงอะไรเงี้ยครบทุกอย่างแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมากเลยครับแต่พยายามมากๆครับเพราะว่า เรามีเป้าหมายเรามีฝันที่เราอยากทำให้สำเร็จ ก็ไปต่อครับสู้ต่อครับ
ปีหน้ายังได้เห็นไบร์ทแต่ว่าเขาเรียกว่าจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่ว้าวขึ้นเรื่อยๆไหม
แน่นอนครับแน่นอนครับตอนนี้คือตื่นเต้นกับ plan ตัวเองมากๆเอาแค่เนี้ยแค่เดือนธันวาเนี้ยปีหน้าเราก็แบบเอ้ยมันมีอะไรที่สนุกเยอะมากเลยแล้วก็เชื่อว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านไปแต่เดือนแต่เดือนของปีหน้ามันก็คงจะมีอะไรเข้ามาอีกเรื่อยๆก็อยากให้ติดตามครับจริงๆโปรเจกต์เริ่มวางกันไปถึงปี 2025 แล้วครับก็ครับ
จริงเหรอโอ้โห
แสดง โปรของไบร์ทนี่ใหญ่มากมันอาจจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยละมันจะเป็นตลาดอินเตอร์มา
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับก็มีโปรเจกต์หลากหลายมากเลยครับตอนนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรสนุกกับการ สนุกกับการทำงานสนุกกับการได้รับโอกาสใหม่ๆสนุกกับการทำงานกับผู้คนใหม่ๆมากๆครับ
มีงานอะไรมี
บอกได้ไหมว่าฝันของไบร์ทที่อยากจะไปให้ถึงเนี่ยคืออะไรที่เราพยายามพัฒนาตัวเอง
ผมเหรอ อืมผม ไม่รู้สิผมแค่อยาก ผมอยากจะทำงานกับต่างชาติเยอะขึ้นอยากที่จะทำให้เหมือนเป็น ยังศิลปินไทยคนหนึ่งที่มาจากวงการไทยจริงๆที่ได้รับการยอมรับในเวทีโลกเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านเพลงหรือด้านการแสดงก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังตั้งใจทำมันอยู่
แต่ก็ใกล้เคียงแล้วนะลูก
เออนี่ก็ใกล้เคียงแล้วนะ
พยายามอยู่ครับพยายามอยู่ครับพยายามอยู่ครับ
ใช่
ไบร์ทแล้ววันนี้มันมี goal ไหนที่ไบร์ทเดินไปดูมาบ้าง
ก็มีเรื่องก็ไม่เล็กแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ภูมิใจวันนี้เพิ่งเข้าออฟฟิศมาก็ผมมีแบรนด์แฟชั่นแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดือน2ครับผมกำลังจะมีเป็น physical store
อ๋อ
ที่แรกที่ M Sphere ก็แบบผมอยู่กับแบรนด์นี้มา2ปีกว่าๆแล้วก็ นี่ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่อยากมีมากคือมีร้านแฟชั่นของตัวเองอะไรเงี้ยก็ตอนวันนี้มีแล้วแล้วก็เราก็ยังมีอีกเป็น4 5 6 7อย่างที่กำลังอยากจะทำกับตัวแบรนด์นี้ต่อไปก็นี้เป็นเหมือนเป็น milestone แรกที่สำคัญมากๆครับ
แล้วมีอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรายังทำไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหรอครับหาเวลาพักครับ
เออ
ใช่หาเวลาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ว่า นั่นแหละครับกำลังพยายามจัดสรรให้มันดีอยู่กำลังอยากจะเขาเรียกอะไรผมรู้สึกว่าพอเราทำอะไรหลายๆอย่างเราก็อยากที่จะ มีทีมดีๆมาช่วยตอนนี้ก็พยายามที่จะหาคนที่เข้ามาแบบร่วมทำตามความฝันนี้ด้วยกันเรื่อยๆอยู่เพื่อที่ผมจะได้แบบมีเวลาไปโฟกัสสิ่งอื่นและมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นด้วยครับ
ตอนนี้พนักงานได้ยังงานที่คัดเลือก
ยังอยากได้อีกครับยังอยากได้อีกตอนนี้ก็ Cloud9 นะครับเปิดรับสมัครพนักงาน ถึง 15 ธันวาคมนี้ส่งใบสมัครกันเข้ามาได้ครับตอนนี้เราก็กำลังคัดเลือกเรื่อยๆเดี๋ยวเราเรียกสัมภาษณ์กัน
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้ครับ
ขอปีใหม่ไปเที่ยว
ครับ